สวัสดีกันด้วยนะคะเข้าสู่เกม Octodad นะคะ วันนี้ก็ มาในเกมที่ไม่ใช่ Minecraft กันนะคะ เปลี่ยนแนวกันมั่งเนาะก็ เราจะมาดูกันนะคะว่าคุณพ่อปลาหมึกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็ เกมนี้ก็ต้องขอกราบพระคุณนะคะ จากทางพี่ทูฟาสเตอร์นะคะ เป็นคนซื้อให้มาเล่นอีโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า New Game Man Yes เพลงนี้แบบ นะคะก็ไม่ได้อัพคลิปมา นานพอสมควรก็นี่ก็กลับมาอัพแล้วเนาะโอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กันในงานแต่งงานของ ผู้บ่าวสาวคู่หนึ่งนะคะ <laughs> น่าจะ เป็น
He's just running late. He's always late.
<laughs> เขามาช้ามาก
But what on earth is keeping him?
มาตาม
Mr. Groom, the wedding is starting. Are you ready?
โอ้ มันพูดอะไรของมันเนี่ย
You're not even dressed. Make yourself presentable. She's waiting for you.
ไปดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไร โอ้ย เดี๋ยวละ อันนี้เรียบร้อยแล้วเทปซ่ามาก ทำเซียนเรียนมาก็เล่นมาแล้วนิดหนึ่ง <laughs> โหยเอาแล้วกู อึ๊บหนึ่งอันอึ๊บ เฮ้ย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 ดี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  อยู่ไหนวะ โอ้ยการ control Mouse นี่มันค่อนข้างยากจริงๆเลย เออได้แล้ว Open the door man โอ้โห เป็นปลาหมึกที่แบบ เดี๋ยวแล้วมันต้องเดินไงอะ อ๋อเปลี่ยนนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอ่อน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  ร่างกายขาดน้ำไม่ใช่ดิ เออไปข้างหน้าดิลูกไปข้างหน้า เอ้ยไปข้างหน้าสิ ดึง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  มือปล่อยไอ้นี่ก่อนลูกปล่อยไป โอเคดีมากลูก เออ แม่ครับรู้สึกตัวอ่อนมากเลยฮะ เออ โอ้โห รู้สึกแบบเออเอาเว้ยเอาเว้ย ใครจะเอาบัวเอาบัว เออเออคุณพ่อฮะคุณพ่อฮะมีสติหน่อยฮะ ตึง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 เสียงน้องขำช่างเป็นอะไรที่แบบเปิดประตูจ้า มันจะเลทไปแล้วลูก โอ้โหใช้มือค่ะไม่ใช้นี่ เออได้แล้ว เอา เอ้ยเปิดได้แล้ว เอ้ยเออเออเออโอ้โหจำเป็นต้องแหมงานแต่งงานแต่งอ่ะโอ้ ไม่เลยจ่ายตังค์ไว้จ่ายตังค์เอง เขาใส่ซองมาเยอะเล่นได้เยอะเล่นได้เยอะ ลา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  เปลี่ยนข้างมั่ง โอ้โหโต๊ะนี้คว่ำเลยฮะลองไปเหยียบกล้วยไหม โอ้โอ้ลื่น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 โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น อยู่ดีก็ง่วงนอน โอเคกด โอ้โหเตะบอลกลางอากาศเลยนะครับณจุดๆนี้ แต่เค้กอร่อยดีอร่อยดีชาวไทยไปเราเปิดประตูเรื่อง เราจะเคยพบกับสูตรไอชิบหายเปิดไม่ได้ ฝืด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 แต่งตัวเลยครับ พ่อโน เก็บมานะจ๊ะ ไปออกมาออกมา ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายโอ้โหเล่นเร็วมากเป็นอะไรที่เล่นเร็วมากเลยนะคะมีความเชี่ยวชาญ สูงนิดนึง โอเคเปิดได้แล้วเว้ย เพลงน่าแดนมาก ตื้อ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  ออกมา ไปเร็วกลับบ้านเราต้องรีบไปหาแฟนสาวที่เป็นน่ารักของเรานะครับ ไปส่งไม่เสร็จแล้วอะเอาไป เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้โอเคไป ตื้อตื้อโอ้โหคนละบรรยากาศกับเมื่อกี้เลย อันนี้คืออะไร ไหนลองไปดิ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่เจอโบเจอโบแล้วต้องเก็บโบ Put on the bow line ไปไหนอะ เราต้องทำเช่นไร เออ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  นี่นี่นี่มาหน้ากระจกก่อนแล้ว ติด เอ้าติดสิครับ นี่เรียบร้อยแล้ว Guess the hell door คืออะไร อ๋อ นี่นี่ ผิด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 ไปผิดประตูไปผิดประตู เกือบละเกือบดีละเกือบดีละ โอเค เรามาถึง นี่เปิดได้เว้ย เทพซ่ามากฮอฟ คุณพ่อฮอฟ เอ้ยยังไม่ถึงว่ายัง ตึงตึงตึงแม่งเอ้ย เอาเว้ย ออกเว้ย พังไว้ให้หมด
I didn't think he was ever going to show up.
โอ้โห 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 คนเยอะไป คนเยอะ ไปเขิน
Hairspray to be you.
รู้สึกเขิน เออ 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 ใจเย็น
Maybe his parents. I knew you wouldn't get cold feet.
The rest of his
ๆออกไปได้ไหมลูก ออกไป
Hey, where's the best man? Guess you'll have to get the ring yourself.
ไปเราต้องไปหา ในนี้นะครับ เอาออกมา เอาออกไป โอ เค
Do you need any help over there?
เฮ้ย เหมือนเจอ เหมือนเจอ อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มันเลื่อนยากเว้ย เอ้ย ใกล้ละใกล้นิดนึง อีกนิดนึง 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 โอ้ย โอเค เออ ได้แล้ว ไป เราต้องออกมา โอเค น้องเขาทำนะฮะ ไอ้จุดนี้ เออ เออ
You look so handsome.
คุณพ่อ โอ้ เขาว่าโลเอา เดี๋ยว เอ้ย ถ้ามันจะรอด เอ้ย แหวนจ้ะ ไม่ใช่กำไรข้อมือแหวน หนูก็ใส่ไปทั้งข้อเลยเนาะ จุ๊บดิ โอ้โห ตึ๊ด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  ออกตัวเดท นะคะ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะคะ ก็ไปกด ได้เลยเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย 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 ขาจะขาดอ๋อ คนบ้าเลยว่าแต่งงานกับปลาหมึก เออ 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 นะคะ สำหรับโปรเจกต์อื่นๆ ก็ยังเล่นกันอยู่เสมอนะคะ เหมือนดีเจเลยอะ ออกตัวแดด ตัวแดด ตัวแดด โอ้โอ้เจ็บไหมลูก ตัวแดด ออกตัวแดด ออกตัวแดด โอ้ เออ แล้วก็รอนะฮะ 1,000 ปีผ่านไป โอ้โห เขา มีหน้าตาอันทรง โห ถึงกระท้องกันเลยนะจุดๆนี้ มีลูกแล้วนะครับ ไปปิดก่อนนะมะ ไม่ใช่จะปิดนาฬิกา ไม่ปิดก็ได้ บักหามเอ้ย เปิดประตู เปิดประตู
Hey, look! Dad's up.
Morning, Daddy.
Morning ลูก สวัสดียามเช้านะ แปะ
I saw a blue jay the other day and a cardinal. Do you think they're gonna live in the
โอเคเขา
Oh, you're finally up. Kind of nice to see you, sleepyhead.
make some coffee man เราต้องทำ
You
coffee
purple ones.
ฉันต้อง
My typewriter is out of ink.
ทำ อะไร
You got more somewhere, right?
สักอย่างแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวกูโดน โอเคฮะเราก็ต้อง อึ๊บ นี่เป็นไงแบบ
In a way, it's good the basement flooded.
โอ๊ยไม่ใช่นี่เว้ย ไม่ได้ จะหยิบหม้อบักหามเอ้ย
You've spent so much on cleaning us lately.
เลื่อนขึ้นไป ฟึบ โอเคฮะ แล้วเราก็เทฮะ
I sent a picture to the Inquisitor magazine and they put it on the cover.
เทสิ เดียว ออก นี่เท ละ ช่างมัน
You should pick one up, dear. Well, I can't be caught
โอเค ฮะ ได้แล้วฮะ
While you're waiting on your coffee, could you bring Stacy some milk?
ไป
Soon I'll be 100 feet tall.
เราไปเอานมให้ลูกๆกันต่อนะคะ ส เตซี่
I'm working on a little side project here.
เอา นมให้ ลูกที่ชื่อว่าสเตซี่อย่า
I'm going to expose corruption in the fishing industry.
ถือนม ไปให้ลูกกันเลย
And I know just the ship to sneak aboard.
คาดว่านมน่าจะหกหมดก่อนที่จะไปให้ลูกนะคะ โอ้โห
That never stopped me before.
โอ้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 มึนหัวมึนหัว
Daddy, will you get me a unicorn?
มาพ่อมา ใส่
You'll say yes one of these days.
พ่อมาใส่ให้ลูก โอ๊ยโอ๊ย
Thanks for the milk, Dad. Soon my bones will be made of steel.
ไป
Your coffee is ready, sweetie.
ไปเร็วไปกินนม เอ้ยไปกินกาแฟนะครับ เอาไป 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 ไป ไปกินกาแฟของเราดีกว่านะครับ
You know Sherry from the book club? I caught her the other day eating a whole wedding. I made your coffee just the way you like it.
กิน เข้าไป
Sea salt and tartar sauce. Now that you're energized, I need you to take care of some chores in the backyard while I get some work done.
โอ้ ย เอา ไปอ่ะ
There's grass to mow, weeds to pull, wood to chop, and don't forget to make burgers for lunch.
นะฮะต่อมาเราก็ต้อง โอ้
<laughs>
โอเพน
Mom!
Dad, are hamburgers really made out of ham?
อุ๊ย โอเคครับ แล้วเราก็หยิบเนื้อมันนะครับ แล้วก็ย่าง
What if they were made from ponies?
ฟลาว
Three bankruptcies since opening in 1960.
เหมือนพ่อมันเด็กปัญญาอ่อนอะเข้าใจไหม
Two directors in the last year.
มันยังไม่สุกเลย
Yikes.
ฮัมลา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 
I love the new slide, Dad. You should try it.
Try it, try it.
Stacy, why are your butterfly hair clips all over the yard?
Oh yo.
I was returning them to nature.
Nature. โอ้หนู พ่อเป็นคนตลกนะฮะ ไอ้เปี้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุก
You should have seen this spiral I threw the other day. It went like 50 feet or like 100. I don't want to brag.
โอ้ย เฟซจุงว่า เราน่าจะหยุดอ่ะฉันว่าเราหยุด ก่อนดีไหม นะคะไว้ เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่น
Dad, when you chop trees, do they feel pain?
นะ
Geez, Stacy, dumb things like trees and animals don't feel pain.
ก็ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับอันนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันทำไงต่ออะคือขี้เกียจย่างต่อเอาง่ายๆว่าคือรู้แหละว่าทำไงต่อแต่ขี้เกียจ
I got a splinter from the table.
โอเค ไว้เจอกันเนาะถ้าอยากให้ เล่นต่อก็กด
Come here, hon.
ไล ค์เยอะๆเนาะ
Let me take a look. If this thing were any bigger, I'd be dead.
ก็หลังจากนี้ก็จะ อัพคลิปเยอะๆขึ้นนะคะก็ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอบคุณกันด้วยนะคะที่ติดตามกันมา บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ แล้วเจอกันนะ ครับ
Stacy, why are you pouring ketchup in your brother's beer?
บ๊ายบาย เร็ว บ๊าย บายครับ
I'm just trying to make a potion.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
Well, dear, I've got a